1 hour later.
นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile นะครับผม F DROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะปืนที่ทุกคนจะได้ดูในวันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะจากชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นเองนะครับผมก็คือเจ้าตัวอะไรวะ <laughs> PDW 57 นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่บอกได้เลยว่าได้รับการบัฟมาใหม่เนี่ยผมเห็นทั้งใน MP แล้วก็ BR เลยนะครับเห็นมันมีบทบาทมากขึ้นนะแต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวยังไม่เคยได้ลองเล่นเอง อันนี้คือตาที่2นะครับผมที่ผมได้ลองเล่นนะ โอเคข้างหน้านะครับมีคนยิงกันอยู่ นะฮะโอเคเอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราแตก ยังไงฮะโอ้โหวันนี้เรามากัน3คนด้วยนะครับผมโอเค โอเคโอ้โหตรงนี้ยังไงเนี่ย นี่ไงล่ะยืนทำอะไรจะเอ้ยเอาซ้ำก่อนเลยแล้วกันมาดิครับก็มาครับ ข้างใต้ตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างหน้าข้างบนมีอีกตัวหนึ่ง มันไปไหนแล้ววะเดี๋ยวนะไอ้ตัวข้างล่างนี่น่าจะตายไปแล้วนะครับ เพื่อนเรายิงไปแล้วนะ ข้างบนนั้นยังไงยังไงฮะ หนีไปได้ นะฮะ ผมปืน PDW เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นมาเลยนะผมเคยเล่นครั้งแรกก็คือตอนที่เกมเปิดใหม่ๆนะแล้วก็ไม่ได้เล่นมันอีกเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาบัฟแล้วก็เพิ่งมาได้เล่นนี่นะโอเคข้างหน้า วิ่งมาไหนจ๊ะโอ้ อะไรครับเนี่ยโฮเกอร์นะฮะยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงไม่โดนโทษปืนไว้ก่อนนะมาดิ โอเคครับมันหนีไปแล้วโอ้โหสโมกปิดขับรถหนีโอ้เอาเหอะคุณพี่เอ้ย
ขับรถหนีซะแล้ว
ชนะไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ตามไม่ทันนะฮะ ก็นะผมวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ใช่ไหมที่เอาที่ท่านผู้ชมได้เห็นคลิปภายในวันนี้นะก็คือเป็นวันที่ทัวร์นาเมนต์เปิดเป็นวันแรกนะครับเวลา
อาจจะไม่หนี
4 โมงนั่นเองนะครับผม นะฮะก็ใครที่อยากผมนี่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาไง <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ลงไปทุกคนก็น่าจะได้ลองเล่นแล้วแล้วส่วนตัวผมก็จะน่าจะได้ลองเล่นแล้วในอนาคตนั่นเองนะฮะก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะเป็นไงแต่ตอนนี้ขับรถกลับมาแล้วเหรอจ๊ะขับรถมากับเพื่อนอย่างนี้ก็เรียบร้อยไหม เปลี่ยนแม็กก่อนโอเคอุ้ยกระสุนไม่เปลี่ยนเอ้ยไม่เปลี่ยนไม่เสร็จเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคยังไงอุ้ยก่อแตกก่อแตกนะก่อแตกนะ ยังไงฮะข้างหน้าวิ่งไปแล้ว ยังไงครับเรียบร้อยโอ้โหจบละ น่าจะหมดตี้แล้วนะฮะโอเค โอ้ยแม็ก10ว่ะ วัตซันแม็ก10วัตซัน นะฮะ โอเค ก็นะใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็
วันนี้ขับรถ
สนุกสนานนะพูดคุยกันเฮฮาปาร์ตี้นะฮะตามภาษาเพื่อนกัน <laughs> ทุกคนคือเพื่อนผมหมดนะไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากผมไม่รู้แหละเพื่อนกันหมดแหละโอเค ไปกันดีกว่าฮะตอนนี้ นะครับผมเดี๋ยวไปเอา AirDrop กันนะครับไปหาคนหา AirDrop เก็บกันนะครับผม โอเคนะฮะขับมาตรงนี้นะครับมาเอาอัปเกรดก่อนแล้วกันนะยังไม่มีอัปเกรดเฮ้ยมีคนเปิดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ ยังไงฮะ ยังไงครับโอ้โหวิ่งไปไหนอะทำไมเขาไม่สู้ล่ะโอ๊ย ตายง่ายจุง ทำไมตายง่ายจังวะ อย่าบอกนะว่าเกิดใหม่อ่ะพูดไม่ทันขาดคำเลยเกิดใหม่นะฮะไม่หาปืนมาเปิดอัปเกรดคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห นะฮะ โอเคเอ้ยกระตุกอ๋อกระตุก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  ธรรมดาครับผมช่อง F DROF กระตุกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปหา AirDrop กันดีกว่านะครับเรายังไม่ได้เล่นเจ้าตัวปืน PDW เลยนะครับ แม่เห็นเขาเล่นกันแล้วผมอยากจะลองเล่นบ้างแต่ยังไงนะครับผมมั่นใจเลยนะครับมันไม่มีทางดีไปกว่า Mac 10 หรือไม่ก็ Fennec แน่นอนครับแต่ว่า ผมว่ามือใหม่เหมาะนะ มือใหม่นี่ PDW หรือไม่ก็เป็น CBR4 นะครับผมว่าเหมาะกับมือใหม่มากกว่าที่จะเป็น Mac 10 กับ Fennec นะ หรือว่าถ้ามือใหม่ที่ย้ายมาจากเกมยิงปืนอื่นอย่างเช่น PUBG หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถเล่นได้แต่ถ้ามือใหม่แบบไม่เคยเล่นเลยฉันไม่เคยเล่นเกมยิงปืนในมือถือมาก่อนเลยในชีวิตนี้นี่คือเกมแรกและฉันเพิ่งมาฝึก อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เป็นพวกเนี้ย CBR4 PDW นะครับอย่าเพิ่งไป เล่น Mac 10 หรือว่า Fennec เลยนะฮะมันจะ หัวร้อนแล้วเลิกเล่นเกมนี้ไปก่อน <laughs> โอเคข้างหน้าเหมือนมีคนสแกนอยู่เมื่อกี้เอฟดอก็ซิ่งมาเลยซิ่งเลยยังไงฮะข้างในนี้โอ้โหอยู่นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงเรียบร้อยไปดิน้องบอดจ๋า นะครับตอนนี้น่าจะมีคนอยู่นะครับผมว่าไม่น่ามีแค่บอทนะครับผมเหมือนเห็นว่ามันมีการเคลื่อนไหวของแผนที่นี่เยอะมากเลยนะครับ โอเค ข้างหน้ามีตัว ข้างหน้ามีตัวอยู่ไหนจ้านี่ไง PDW โอ้ ไม่นะ ฉันยิงบอทอีกแล้วโอ้เอฟดอยิงบอทอีกแล้ว <laughs> ไม่ฉันต้องหาคนให้ยิง ให้ยิงอะไรต้องยิงเขาดิไม่ใช่ให้เขายิงเราโอเค ข้างหน้าเอ้ย โอ้โหมีสแกนเนอร์ด้วยน่าจะเป็นบอทอีกหรือเปล่าสแกนอย่างนี้อยู่ไหนจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนั่นไม่ใช่บอทแล้วไม่ใช่บอทแล้วยังไงครับยิงฮอเราแตกด้วยยังเพื่อนเก็บไปได้ไม่เป็นไรครับ ช่วยๆกันยิงมาดิครับข้างบนนี้ตัวนี้วิ่งออกมาแล้วซ้ายมือยังไง โอ้โหเจอซูมเข้าไป นะฮะข้างบนมีอีกเสียงขวามือตรงสโมก ยังไงอ่ะก็มาดิก็มาดิ
ยาก
โอ้ยเจ็บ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  มาดิครับซ้ำก่อนเลยแล้วกันขอเปลี่ยนกระสุนก่อนครับ
ไม่ไปวิ่งไปชาร์จ
ขอเปลี่ยนกระสุนก่อนอยู่หลังต้นไม้นี้สลิงเอ้ยดีนะสลิงไม่ติด
เออ
แล้วก็ข้างหน้ามีตัวหนึ่งยังไงครับขอมองเพื่อนเรามาเพื่อนเรามาแล้วก็มาดิครับเก็บหมดตี้ไปดิ นะฮะโอ้โหบอกเลยนะปืนเนี้ยข้อดีของมันนะครับคือกระสุนเยอะ แล้วก็นิ่งแล้วก็ damage ที่โอเคเลยแต่ว่าลั่นช้าไปนิดนึงสำหรับผมนะแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคแต่ถ้าในระยะใกล้
ชาร์จ
มันไม่มีทางสู้ Max 10 กับ Fennec ได้อยู่แล้วแล้วก็ข้อเสียของมันใหญ่ๆที่เห็นก็คือเปลี่ยนกระสุนช้านะครับแต่มันก็แลกด้วยกับการที่มันกระสุนเยอะ นะครับก็เลยโอเคหน่อยนะครับแต่ว่า ก็มันไม่เทียบกับ Max 10 หรือ Fennec อะเพราะว่า Max 10 Fennec นี่เวลาใส่แม็กทองก็คือ80 นัดนี้ก็เกือบ100 นัดมาเยอะมากนะ ฮะแล้วก็เปลี่ยนกระสุนค่อนข้างไวแบบชึบๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเทียบกันยากเหมือนกันนะ คือการที่จะ buff ปืนพวกนี้มาให้มันสู้กับ Fennec กับ Max 10 ได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ยากเลยเฮ้ยตรงนี้มีตัว ยังไงครับขอปาขึ้นไปดูเอ้ยคนนี่หว่าไม่ใช่แล้ว โอ้เกือบตุย โอ้โหเกือบตุยเย่แล้วไงเฮ้ยมีแม็กทองด้วยนะฮะคือผมมองนะว่าปืนในสมัยเก่าๆที่มันเนี่ยอย่างเช่น PDW ลาอะไร Razorback อะไรพวกนี้นะครับมันไม่สามารถขึ้นมาทัดเทียม Fennec หรือว่า เจ้าตัว Max 10 ได้เลยนะครับเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับต่อให้เพิ่ม damage ต่อให้เพิ่มอะไรระยะ damage ก็ตามเหอะ มันก็ไม่มีผลนะฮะมันต้องเพิ่มแบบว่าพวก การลั่นอย่างเงี้ยแต่มันทำไม่ได้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมไม่เคยเห็นเขาเพิ่มอัตราการลั่นกระสุนนะครับผมก็ต้องรอเป็นปืนใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะมาโค่นพวก Max 10 ได้พวก Fennec ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ในอนาคตก็รอ SMG ตัวใหม่ที่มัน
ลงนานเลยวะ
ลั่นเร็วนะครับลั่นเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ยถึงจะล้มได้นะครับ ก็มาดูกันในอนาคตนะผมก็อยากให้มีตัวมาล้มเหมือนกันนะ แต่ Max 10 นี่ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับผมยังไม่ถึง3เดือนมั้งมานะครับ2เดือนได้มั้งครับประมาณนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้นะ Max 10 นะ เดือน2เดือนอะไรประมาณนี้แหละถือว่ายังใหม่มากๆอยู่นะครับ Max 10 โอเคข้างหน้า
ช้าไปเปล่า
ขับเอ้ย โอ้โหรีไวท์หนีไปแล้ว หนีไปกับตาเลยเอ้ยโอ้โห
เยอะ ใช้เวลา
โคตรดีเลยรีไวท์มันเล่นกวนตีนดีจัดเลย เอ้ย F.DROF นี่หัวร้อนบอกเลยตามไม่ทันนะเฮ้
ให้มันย้อนกลับไป ไป
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เอาระเบิดไวอะไร
ปล่อยเขาไปเขาเหลือคนเดียวนะครับ เราขึ้นรถไปเดี๋ยวไม่ได้ปล่อยเขาหรอกเราตามเขาไม่ได้นะพอเขาชนปุ๊บเขารีไวท์หนีขึ้นรถแม่งโคตรเก่งเลยจุกเก่งมาก โอเคตรงนี้มี airdrop เขียวลงมา โอเคเพื่อนจอดให้ลงนะฮะเดี๋ยวดูของก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้โหไม่เอาเฮ้ยฝั่งนู้นมีคนไม่ขึ้นแล้วจ้ารถอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นแถวนี้แหละน้องมาดิครับขอสลิงกิงกล่องแก้วขึ้นไปบนหลังคาเลยละกัน
แค่นี้กันแล้วกัน
นี่ฮะแถวนี้น่าจะมีคนเดือดๆเลยเนอะครับผม มาดิมาดิตัวไหนก็ได้มา ขอซูมหน้าหน่อยแล้วกันยังไงครับเอ้ย โอ้โห
ใช่
น่าจะเยอะนะครับตรงนี้
อ๋อไม่ใช่
ซ้ายขวาหน้าหลังนี่ดูดิเต็มเลยอะ ตรงนู้นก็มีตรงนั้นก็มีนะครับ โอเคผมใส่ตัวนี้ก่อน ได้ไหม ได้ไหม โอ้โหไม่เอ้ยซ้ายมือก็มีอีกเหรอ โอ้นึกว่ามีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวกับข้างขวาเนี่ยนะฮะ ตรงซ้ายมือก็มีนะครับนี่
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอนี่ไง ขอจองได้ไหมจองเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ1ตัวแล้วผมก็โดนเจาะขวามาอีก โอ้โห เอ็งจะลุมยิงข้าไปถึงไหนเนี่ย เหมือนว่าสองทิศนั้นเขาลุมยิงผมอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าเขาก็ยิงกันเองด้วยนะ เราถือว่าเป็น position ที่ดีอยู่นะครับ โอเคข้างหน้าตรงนี้ ยิงเพื่อนเราตายไปแล้วเรียบร้อย ก่อแตกตายไปดิ นะฮะ แต่ตัวซ้ายมือยังอยู่นะครับผม ตัวซ้ายมือตรงฝั่งนี้ยังอยู่นะ แต่ขอยิงฝั่งนี้ไง วิ่งออกมาแล้ว วิ่งออกมาแล้ว เอ็งยิงข้าเมื่อกี้ เอ็งยิงข้า เอ็งคิดว่าเอ็งเก่งเจ๋งเหรอ มาดิ เออ
โอเคครับ
นะฮะ โอเคฝั่งนี้ ยืนปาระเบิด เอ้ย โห เม็ดเดียว ไม่นะ เขาไปไหนแล้วผมปาระเบิดย้ายเลยนะ น่าจะเติมเกาะอยู่นะครับ โอเค ไปเลยจ้า สลิงกิงของ เอ้ย ทำไมระเบิดไม่โดนอ่ะ ทำไมระเบิดไม่โดนอ่ะ ฮัลโหลจะ เอ้า เอ้า หายตัวเฉยเลย หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะเป็นสลิงไปแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อยู่ดีๆเขาก็หายไปเลยนะ ตอนนี้คนก็เหลือไม่ถึง10คนแล้วนะครับ ใกล้จะจบไปเต็มทีแล้วนะฮะ ก็ถือว่าได้รีวิวพอสมควรนะ PDW 57 นั่นเองนะครับผม คะแนนเต็ม10คะแนนนะผมให้มันประมาณ
รอ
ณ วินาทีนี้ผมให้แค่7พอนะครับ มัน
ยิงไปแล้ว
เปลี่ยนแม็กช้านะครับ
ยิงไปแล้ว ชั้นล่าง
แล้วก็ยังลั่นช้ากว่าพวก Fennec ผมเทียบกับ meta นะ โอเค ข้างหน้ามีตัว ขอยิงก่อน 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 ยังไงครับ ยังไงครับผม เรียบร้อยไปดิ นะฮะ เต็ม10นะครับ ผมบอกแล้วผมให้7นะ ก็คือแบบผมหักคะแนนพวกเปลี่ยนแม็กช้านะครับ
โอเคเยอะแล้ว
แล้วก็ลั่นช้านะครับผมเทียบกับพวก meta Fennec แม็ก10อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ การเคลื่อนที่อะไรเงี้ย มันช้าไปหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึงคือ
มีแค่ เอาหรอ
การ no scope หรือว่าไม่เล็งยิงเนี่ย มัน ไม่ได้ดีเท่ากับพวกปืนพวกนั้นนะครับ ก็ ต้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แต่ผมว่าในระยะกลางเล็งยิงอะมันโอเค
นี่ไปไหนแล้ว สี่แล้ว
ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากจะ เอ้ย ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นตัว
ยิงซ้าย
PDW นะ ผมแนะนำให้ไปเล่น CBR4 ดีกว่านะครับผม ถามว่ามันเล่นดีกว่าไหมก็ดีกว่าแน่นอนนะครับผม ดีกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรทำปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ